บอกเคล็ดลับเสริมดวงทั้งปีให้ประสบความสำเร็จ จุดเด่นเน้นเรื่องทรัพย์ความมั่งคั่ง ความสำเร็จมีกินมีใช้ตลอดปี ชงมากชงน้อยใส่กำไลข้อมือเซตนี้เสริมไว้ดีกว่า เซตนี้เป็นเงินแท้ สวยแข็งแรงได้รูป ภายในเซตมีชามตัวอักษรจีนไฉแปลว่าความมั่งคั่งร่ำรวย และชามนี้มีสัญลักษณ์ GP แกรนด์พยา ขนาดรู Universal สามารถใส่ได้กับทุกแบรนด์ประเภท bead charm เลย ต่อไปเป็นชามหัวพญามังกร แข็งแรงดุดัน detail ละเอียด ฝีมือช่างชาวไทย เพิ่มทรัพย์ให้อยู่ติดตัวตลอดเวลา กับชามก้อนเงินก้อนทอง ขนาดน่ารักกำลังดี ร้อยเข้าด้วยกันเป็นกำไลเซตนี้เลย เซ็ตสวยพร้อมเสริมขนาดนี้ เคล็ดลับความมงคลที่ต้องรีบบอกต่อ แนะนำให้ไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ หนุนดวงให้ตลอดทั้งปีมีแต่ความสุข ได้เป็นคนดวงดีแบบที่คาดไม่ถึง